ฟังเสียงกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Melon Family Sweden ค่ะ และวันนี้แม่อ้อมจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมดอกจอก เป็นขนมที่ทานได้แบบไม่เบื่อเลยนะคะ จะทำทานหรือจะทำขายก็ได้เลย เพราะว่าสูตรนี้เป๊ะแล้วนะคะ ทดลองแล้วพร้อมเทคนิควิธีการขึ้นรูปให้สวยงามแบบนี้ค่ะทุกคน ขึ้นรูปสวยแบบนี้เลยนะคะ และก็แป้งสูตรนี้กรอบค่ะ ฟังเสียงกรอบนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีทำแม่อ้อมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่อ้อมด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ เรามาดูกันก่อนว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะสำหรับขนมดอกจอกเนาะ แม่อ้อมแนะนำให้ทุกคนชั่งตวงวัดแบบนี้ไว้เลยนะคะ เวลาทำจะง่ายขึ้นค่ะ สูตรนี้เราจะใช้แป้งอยู่สามตัวนะคะ ตัวแรกก็คือแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตัวที่สองคือแป้งสาลี สองร้อย กรัม ตัวที่สามแป้งมัน ห้าสิบ กรัม แล้วก็กะทิ สองร้อย กรัม น้ำปูนใส สองร้อย กรัม ไข่ สอง ฟอง แล้วก็งาไม่ต้องคั่วนะคะ ใช้งาขาวหรืองาดำก็ได้ แล้วก็เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็จะมาเริ่มผสมแป้งกันเลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลย เราก็นำแป้งทั้งสามตัวนะคะ มาผสมรวมกันในอ่างเลยค่ะ ใครสะดวกร่อนก็ร่อนได้เลยนะคะ ร่อนแป้งทั้งสามอย่างรวมกันเลย แต่แม่อ้อมคิดว่าไม่ต้องร่อนเพราะว่าเราจะกรองก่อนที่เราจะทอดขนมอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ผสมเกลือลงไปค่ะทุกคน แล้วก็ใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมของแป้งแล้วก็เกลือเข้ากันค่ะ ไม่ต้องเข้ากันมากจนแบบเนียนก็ได้นะคะ ให้แค่เข้ากันเฉยๆเนาะ หลังจากนั้นก็ทำหลุมตรงกลางได้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะผสมส่วนผสมของของเหลวลงไปเนาะ อันดับแรกก็คือน้ำปูนใสนะคะ กะทิ ไข่ทั้งสองฟองเลยค่ะ ไข่แนะนำเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็น้ำตาลทรายที่เราตวงไว้ใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็หลังจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนนะคะ แม่อ้อมแนะนำให้ใช้ตะกร้อมือเพราะว่าสะดวกต่อการ เคล้ามากกว่าสะดวกต่อการทำให้แป้งเขาละลายมากกว่ากว่าการใช้มือนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีตะกร้อมือก็ใช้มือได้นะคะทุกคนเนาะอ่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะนำแป้งของเรานะคะ มากรองเพื่อกรองเอาเศษฝุ่นเศษเม็ดแป้งที่อาจจะมีหลงเหลืออยู่เป็นก้อนนะคะ เวลาที่เราไปทานจะได้ไม่สะดุดปากค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทอดนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะทอดนะคะแม่อ้อมอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเกิดพิมพ์ที่เพื่อนๆซื้อมานะ เป็นพิมพ์ใหม่ ซึ่งยังไม่ผ่านการใช้งานเลย ให้เพื่อนแช่พิมพ์ในน้ำมันร้อนก่อนหนึ่งคืน น้ำมันร้อนคืออะไร น้ำมันร้อนก็คือเราเปิดน้ำมันใส่หม้อให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็เอาพิมพ์เราลงแช่ไว้สักหนึ่งคืน ตื่นเช้ามาเราก็เอามาทำขนมได้เลยค่ะ ขนมจะไม่ติดพิมพ์ ขนมจะหลุดล่อนออกง่ายนะคะ และก็มาถึงขั้นตอนการทอดค่ะ แม่อ้อมจะเปลี่ยนถ่ายภาชนะนะคะ เป็น เป็นใส่เหยือกแบบนี้เนาะ เพราะว่าเวลาที่เราจุ่มพิมพ์ลงไปจะสะดวกกว่านะคะ แล้วก็เตรียมงาไว้เลยค่ะ เราจะเปิดไฟให้ร้อน แล้วก็หรี่ไฟให้เหลือไฟกลางนะคะ ในขณะที่พิมพ์ร้อนแล้ว เราก็โรยเม็ดงานะคะ อย่า อย่าผสมเม็ดงาไปกับแป้งเลยเนาะ เพราะว่าเม็ดงาจะตกตะกอนนะคะ แล้วเราก็นำพิมพ์ที่ร้อนๆลงมาจุ่มเลยนะคะ เราจะได้ยินเสียงซู่ซ่านะคะทุกคน ได้ยินเสียงซ่าเลย เพราะว่าพิมพ์เนี่ยเวลาเจอพิมพ์ที่ร้อนๆ เวลามาเจอกับตัวแป้งนะคะ ก็จะเกิดการซ่าเกิดขึ้น แล้วเราก็จะสลัดและก็ไปจุ่มลงในน้ำมันไฟกลางนะคะ เน้นว่าไฟกลางเนาะ ทำแบบนี้ค่ะ จุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็สลัดสลัดบิดซ้ายบิดขวาหมุนหมุนหมุนนิดนึงนะคะ แล้วก็ดอกก็จะหลุดออกมาจากพิมพ์ได้อย่างง่ายดายค่ะ และเราก็จะทอดขนมดอกจอกของเราให้มีสีสวยงามนะคะ ระวังนะคะ ขนมเนี่ยไหม้ง่ายมากๆเลย เพื่อนๆต้องสังเกตให้ดูดีๆนะคะ อ่า แล้วก็เราก็จะทอดขนมเราไปจนหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการขึ้นพิมพ์ทำยังไงค่ะ วิธีการที่จะทำให้ดอกเราสวยนะคะ แนะนำให้ใช้ถ้วยแบบนี้ที่มีก้นลึกๆเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขนมที่ยังร้อนๆอยู่ค่ะ วางคว่ำลงไปแบบในภาพเลย แล้วก็ใช้อะไรก็ได้ อันนี้แม่อ้อมใช้ขวด เอ่อ กลิ่นนะคะ นี่ วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ ในขณะที่ดอกยังร้อนอยู่นะคะ ถ้าดอกมันเย็นแล้วเนี่ย ขนมดอกจอกเราเนี่ยเย็นแล้ว เขาจะขึ้นรูปแบบนี้ไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นดอกจอกที่สวยงามแบบนี้ค่ะทุกคน จะเอาไปทำทานก็สวยงามนะคะ หรือใครจะเอาไปทำขายก็เป็นถือว่าเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่จะทำให้ขนมเราดึงดูดจากลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ หลังจากนี้เราก็พักให้คลายความร้อนแล้วก็สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็สามารถแพ็คเก็บในกล่องปิดมิดชิด หรือว่าใครจะทำขายก็คือแพ็คใส่กล่องใส่ถุงได้เลยนะคะ ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ สำหรับแป้งสูตรที่แม่อ้อมทำวันนี้นะคะ ได้ขนมอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ดอกนะคะ สามสิบเจ็ด ดอกเนาะ เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะคะ ถ้าเกิดจะทำขายตกดอกละเท่าไหร่แล้วค่อยคูณบวกกำไรเข้าไปนะคะ แม่อ้อมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ แม่อ้อมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่อ้อมทำงานดีๆต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้